สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ที่คลังอิเซกิสกลนครนะครับ วันนี้ทางช่องจะมารีวิวรถไถนะครับ รถไถนาอิเซกิ NT ห้าห้าสี่ นะครับ รุ่นนี้ครับ ตัวนี้มี กรองอากาศนะครับ กรองเปียกแยกขึ้นมาอีก ดักฝุ่นได้ดีครับ ใบดันมีดขนาดใหญ่แข็งแรง ตัวนี้ลุยงานไล่ได้สบายๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูแขนกลางกันนะครับ ตัวนี้แขนกลางขนาดใหญ่นะครับ พร้อมจุดอัดจาระบีนะครับ ตัวนี้ ช่วยยืดอายุการใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ระหว่างล้อนะครับ ฐานล้อสามารถปรับระดับได้นะครับ สามระดับนะครับ เหมาะสำหรับ พื้นที่งานในหลายๆแบบนะครับ ปรับระดับฐานล้อได้ ตัวนี้มาพร้อมยางขนาดใหญ่นะครับ หน้ายางกว้างนะครับ ตัวนี้ดอกยางดีไซน์พิเศษนะครับ ผมขอบสูงตะกุยดีได้ดีนะครับ ลุย พื้นที่นาลงได้สบายครับ ตัวนี้เป็นโซ่กันเหวี่ยงครับ ปรับตั้งได้ง่าย สะดวกสบายครับ อันนี้แขนกลางนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ เรามาดูแขนยกกล้ามปูครับ ตัวนี้แขนยกกล้ามปูครับ มีขนาดใหญ่ ตัวนี้รับน้ำหนักได้ดีนะครับ เวลาเรายก เมื่อเราต่ออุปกรณ์เสริมอย่างอื่นนะครับ เข็มขัดนิรภัย คลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผม หากท่านไหนต้องการรถไถอิเซกินะครับ แนะนำเลยนะครับที่คลังอิเซกิ เกษตรยนต์นะครับผมสกลนครนะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณครับ